หนังสือร้อยปีรอยเท้ายาย พระเผด็จ ทัตตชีโว คุณยายทำนายฝัน วันหนึ่ง หลังจากเคี่ยวนั่งสมาธิเช้าจรดเย็น เย็นจรดเที่ยงคืน ติดต่อกันมาจนกระทั่งถึงวันที่8วันที่9วันนั้นพอ9 โมงเช้าก็รู้สึกโหย เพราะหลุยนั่งมาตลอด นิมิตอะไรก็ไม่เกิด ท้อขึ้นมาเลยล้มตัวลงนอนแล้วฝันไป ในฝันนั้นเห็นเจ้าเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งปกติเจอหน้ากันทีไร เป็นต้องรีเข้ามาเตือนเสียงลั่นว่า ระวังนะ ฝึกสมาธิมากๆเดี๋ยวจะบ้า ในฝันว่านั่งสมาธิอยู่ดีๆ เจ้าเพื่อนคนนี้ก็หน้ายื่นหน้ายาวมาเตือนอีกว่า นี่เผด็จ ระวังเป็นบ้านะ เนื่องจากจำคำแนะนำของคุณชัยบูรณ์ได้แม่นยำว่า เห็นนิมิตอะไรให้ปั้นเป็นองค์พระให้หมด ก็เลยเอื้อมมือไปตบหน้าเจ้าเพื่อนตัวดีเสีย 2-3 พลวก ตั้งใจจะปั้นเป็นพระพุทธรูป แปลก เจ้าเพื่อนนั่นกลายเป็นพระพุทธรูปเหมือนใจคิด นั่งอยู่กลางท้องดิบดีทีเดียว แล้วเห็นหลวงพ่อวัดปากน้ำมองผ่านกระจกใสๆมาด้วยสายตาดุๆ คล้ายจะบอกว่า ให้ตั้งใจนั่งสมาธิให้ดี แค่นั้นยังไม่ตื่น ฝันต่อไปอีกว่า ตัวเองสวมเกราะทองชุดนักรบจีนโบราณ ยืนอยู่ริมทะเล รู้ในฝันว่า มีหน้าที่ขนคนข้ามทะเล ฝันได้3ฉากก็ตื่น รู้สึกใจชื้นว่า ถึงนั่งกำหนดนิมิตองค์พระแล้วไม่เห็น ก็ยังดีที่ได้เห็นในฝัน แล้วก็มีความสุขอยู่ลึกๆ เล่าให้คุณยายฟัง คุณยายบอกว่า พระนิพพานท่านสอนละเอียดลงมาบอกหน้าที่ให้ อยากจะคิดว่าคุณยายพูดเล่น แต่อยู่ด้วยกันมาเป็นปี ไม่เคยเห็นท่านพูดเล่น ก็เลยต้องหยุดคิดทบทวนดูตัวเองว่า จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนฝันบ่อย นานๆจะฝันสักที แต่ฝันทีไรมักจะแม่น สมัยที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เคยฝันว่าไปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง เจอฝรั่งรูปร่างหน้าตาอย่างนั้นๆ ทั้งๆที่ไม่มีวี่แววว่าจะได้ไปเมืองนอกเลย แต่3 เดือนต่อมาเกิดได้ทุนไปประเทศออสเตรเลีย ต้องพักการเรียนไว้กลางคัน ไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณ10 วัน ก็ไปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยมาเห็นฝรั่งยืนอยู่ขอบสระ 2-3 คน มีความรู้สึกว่าเคยเห็นมาก่อน แต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน กลับมาหอพัก มาจดบันทึกประจำวันในสมุดประจำตัวเล่มเดิม พลิกไปเจอเรื่องที่บันทึกเกี่ยวกับความฝันคราวนั้นเอาไว้ ก็นึกออกทันทีว่า ทั้งสระว่ายน้ำ ทั้งฝรั่งพวกนั้น เราเคยเห็นในฝันนั่นเอง การฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนหลายวันหลายเดือนอย่างนี้ เคยฝันมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นที่คุณยายบอกว่า พระนิพพานสอดละเอียด คงไม่ใช่เรื่องที่เอามาล้อเล่น ตอนนั้นรู้สึกแปลกๆว่าเราไม่เคยคิดจะบวช และถ้าจะบวชก็จะต้องมีลูกมีเมียเสียก่อน หน้าที่ขนคนไปนิพพานนี่ น่าจะเป็นของพวกประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งไม่ใช่เราแน่ๆ มาคิดดูอีกที เราก็เคยคิดจะสร้างวัดสัก3 วัด อุทิศให้พ่อ1 วัด แม่1 วัด และครูบาอาจารย์อีก1 วัด ถ้าจะขนคนก็คงขนเข้าวัดนี่แหละ แต่เราคงไม่อยู่วัดด้วย เข้าใจเสียอย่างนั้นก็สบายใจ ไม่เสียโครงการแต่งงาน ความจริงหน้าที่ขนคนเข้าวัดนี้อาตมาถนัดมาก มาปฏิบัติธรรมที่บ้านธรรมประสิทธิ์ไม่นาน อาตมาก็ชวนน้องๆ ชมรมพุทธศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยต่างๆ มานั่งสมาธิกับคุณยายได้มากขึ้นมากขึ้น แต่เพราะความไม่รู้จักเลือก ไม่รู้จักกรองคน อาตมาจึงทำความเดือดร้อนรำคาญใจให้คุณยายมาก ปกติคุณยายไม่ใช่คนช่างพูดช่างคุย และไม่ชอบคนพูดมากเพ้อเจ้อ แต่สำหรับอาตมาและคุณชัยบูรณ์ คุณยายให้ความเมตตาอธิบายเรื่องละเอียดละเอียดในสมาธิให้ฟังเสมอ แม้เรื่องความฝัน ซึ่งเอาแน่อะไรไม่ได้ คุณยายก็อุตส่าห์ตรวจดูให้อย่างละเอียด คราวหนึ่ง เมื่อฝากตัวเป็นศิษย์คุณยายได้ประมาณ 5-6 เดือน คือประมาณกลางปี 2510 อาตมาฝันว่านั่งอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่ง เห็นหงส์ทองบินร่อนอยู่ไกลๆ ใครเห็นก็วิ่งตามไป หวังจะจับตัวตอนมันร่อนลงพื้นดิน ในฝันอาตมานึกอธิษฐานว่า ถ้าเป็นบุญของเรา ขอให้หงส์ทองตัวนี้ จงบินเข้ามาหาเอง ไม่ต้องให้ไปวิ่งไล่จับอย่างคนอื่นเขา พอจบคำอธิษฐาน หงส์ทองก็บินลงมาหาอาตมาจริงๆ เข้ามาหมอบให้อิงหลังแต่โดยดี รุ่งขึ้นเช้าจึงนำความฝันไปเล่าให้คุณยายฟัง คุณยายนั่งสมาธิตรวจดูสัก5 นาที ก็ลืมตา จ้องมองอาตมาตาเขม็ง คุณเด็ด พักนี้ไม่ค่อยนั่งสมาธิใช่ไหม ครับยาย ไม่ค่อยได้นั่ง งานมันมาก อาตมาตอบรับเสียงอ่อย บอกแล้วไม่เชื่อ นี่กามกำเริบแล้ว คุณยายฉีกหน้าอาตมาต่อหน้าลูกศิษย์ของท่านที่นั่งหน้าสลอน คุณยายนะคุณยาย สอนอาตมาแบบผ่าตัดสดๆ ไม่ฉีดยาชาเลย อาตมารู้ตัวเองอยู่เหมือนกันว่าถ้านั่งสมาธิน้อยฤทธิ์เจ้าชู้ก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน แม้ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาขี้ริ้วขี้เหร่ยังไง บางคราวก็เห็นเป็นสวยไปได้ อาศัยที่คุณยายรู้เท่าทันไปเสียหมด และวางแผนสกัดกั้นไว้ได้ทุกที อาตมาจึงเอาตัวรอดได้บวชมาจนทุกวันนี้ อีก 5-6 เดือนต่อมา หลังจากฝึกสมาธิกับคุณยายมาได้ประมาณ1 ปี ตรงกับต้นปี 2511 อาตมาก็ฝันว่านั่งเรือไป 4-5 คน เรือลำนี้แปลก ไม่มีเครื่องยนต์ หลวงพ่อธรรมชโยตอนนั้นยังไม่บวช ยังเป็นคุณชัยบูรณ์สุทธิผล ทำหน้าที่ถือท้าย อาตมายืนอยู่หัวเรือ คอยชี้ให้แวะรับคนที่หนีน้ำท่วม ไปติดอยู่เกาะแก่งต่างๆ ที่ห้อยโหนอยู่ตามต้นไม้ก็มี อาตมาชี้ไปตรงไหน นายท้ายก็แวะรับให้ทั้งหมด พอคนเต็มเรือก็ไปส่งขึ้นฝั่งเสียทีหนึ่ง มีอยู่คราวหนึ่ง เรือบรรทุกคนมากเกินกำลังจึงคว่ำ ต้องช่วยกันกู้เรือ พรรคพวกที่มาด้วยกันถูกน้ำพัดหายไป เหลืออยู่เพียง3 คน คือหลวงพ่อธรรมชโย อาตมา และคนที่มาด้วยกันแต่ต้นอีก1 คน นึกหวาดหวาดในคำทำนายอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไปเล่าให้คุณยายฟัง คุณยายบอกว่า นั่นเป็นหน้าที่ของคุณ คุณอธิษฐานร่วมกับคุณชัยบูรณ์มา ว่าจะช่วยกันรื้อสัตว์ขนสัตว์ ตามแบบอย่างนักบำเพ็ญบารมีทั้งหลายในอดีต พรรคพวกที่ตกน้ำหายไป คือคนที่บารมียังหย่อนอยู่ เขามาช่วยงานได้ระยะหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนใจไปมีครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ตามประสาโลกโลกของเขา ยายช่วยอะไรไม่ได้ แล้วยายก็สั่งต่อ คุณเด็ดนะ คุณต้องทำหน้าที่เป็นเสากระโดงเรือ คุณชัยบูรณ์จะถือท้าย แต่ทำงานต้องรู้จักประมาณกำลัง ถ้างานใหญ่นักจะไปไม่รอด เพราะหนักเกินกำลัง เล็กนักก็ไม่พอมือ เสียเวลาทำ อาตมาขอร้องให้คุณยายแก้ไข เพราะสงสารเพื่อนที่ตกน้ำไป แต่คุณยายบอกว่า มารมันสอดละเอียดแล้ว แก้ยาก ผังสำเร็จเป็นอย่างนี้เสียแล้ว วันนั้นคุณยายชี้คุณของการประพฤติพรหมจรรย์ และโทษของการครองเรือนมาก แต่ถึงขนาดนั้น อาตมาก็ยังไม่คิดจะบวชอยู่นั่นเอง ต่อมาอีกประมาณ3 เดือน อาตมาก็ฝันว่าได้ม้ามา1 ตัว ม้านี่แปลก มีฤทธิ์มาก ขนาดยอดเขาสูงแหลมเหมือนปลายเข็ม ม้าก็ยังพาอาตมาขึ้นไปได้ กระโดดจากยอดเขาหนึ่งไปอีกยอดเขาหนึ่งก็ได้ อาตมาบังคับม้าให้ต้อนคนจำนวนมากขึ้นเขา เพราะน้ำกำลังจะท่วม ม้าก็ช่วยต้อนคนให้อาตมาได้ตามความต้องการทุกอย่าง เสียงผู้คนอึงคะนึงไปหมด ขึ้นเขาต่อเนื่องกันทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จบ เอาความฝันไปเล่าให้คุณยายฟังอีก คุณยายบอกว่า ถ้าคุณตั้งใจประพฤติธรรมไปเรื่อยๆ คุณจะสามารถช่วยชาวโลกให้เข้าถึงพระรัตนตรัย และชวนมาปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาได้มาก เป็นปรากฏการณ์พิเศษของยุคนี้ ตอนนั้นอาตมาฟังคุณยายทำนายฝัน ก็คิดคล้อยตามไปว่า เราคงเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นกองเสบียงให้พระศาสนา เราจะช่วยกันทั้งครอบครัว ทั้งลูกทั้งเมียเลย อาตมายังไม่คิดเลิกล้มโครงการแต่งงานอยู่ดี ต่อมาถึงปลายปี 2512 ได้ที่ดินสร้างวัดจากการบริจาค ของคุณหญิงประหยัด แพทยพงศาวิสุทธาธิบดี จำนวน 196 ไร่ที่จังหวัดปทุมธานี แต่ยังไม่ได้ลงมือสร้าง อาตมาก็ฝันแปลก ฝันว่า มีขบวนแห่3ขบวนใหญ่ พอขบวนแห่นั้นเข้ามาใกล้ เห็นคุณยายนำขบวนที่1คุณยายส่งนกยูงแก้วให้อาตมา1ตัว ใหญ่ขนาดนกยูงจริงๆ สวยงามมาก เหมือนแกะสลักจากเพชร เป็นนกยูงเป็นๆ ในฝันรู้ว่าเป็นกายสิทธิ์ ดีใจมาก ก้มกราบคุณยายถึง3ครั้ง ขบวนที่2เป็นขบวนของหลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงพ่อส่งราชสีแก้วให้1ตัว เป็นกายสิทธิ์เหมือนกัน พอกราบท่านแล้วท่านก็เลยไป ขบวนที่3เป็นขบวนของหลวงพ่อธรรมชโย ท่านส่งครุฑแก้วกายสิทธิ์ให้ ในฝันนั้นอาตมาดีใจมาก แม้ตื่นแล้วก็ยังดีใจไม่หาย เพราะรู้สึกเหมือนรับมากับมือจริงๆ และเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาหยกๆ พอไปเล่าให้คุณยายฟัง ท่านหัวเราะชอบใจ แต่เราชักผวา กลัวคุณยายบอกกามกำเริบอีก แต่ท่านอธิบายอย่างอารมณ์ดีว่า นกยูง หมายถึงว่าจะเป็นที่รักที่พอใจ ราชสีห์ แสดงถึงความมีอำนาจ ไปถึงไหนจะเป็นที่เกรงใจถึงนั่น ครุฑ หมายถึง การเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะขจรกระจายไปทั่วโลก พร้อมกันนั้นคุณยายก็กล่าวยืนยันว่า งานสร้างวัด ทุกอย่างจะสำเร็จ ไม่ว่าอุปสรรคจะเป็นอะไรก็ชนะหมด ฟังคุณยายทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างนี้แล้ว ทำให้อาตมาย้อนนึกไปถึงคำทำนายของหลวงพ่อบุญธรรม วัดเขาแหลม จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอาตมาเคยไปฝึกสมาธิกับท่าน เมื่อครั้งที่ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยม 8 โรงเรียนเตรียมอุดม ก่อนท่านจะมรณภาพ ได้กล่าวกับอาตมาว่า หมั่นรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ต่อไปข้างหน้า ชื่อคุณไปถึงไหน พระพุทธศาสนาจะไปถึงนั่น ตอนนั้นอาตมาคิดว่า ตัวเองคงมีชื่อเสียงไปไกลอย่างขุนแผน ยังไม่คิดบวช อาจารย์ผู้นี้ท่านสอนทำสมาธิแบบกำหนดลมหายใจเข้าออก ไว้ที่กลางท้อง แล้วภาวนาเป็นมรณานุสติว่า ตาย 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 ท่านบอกว่า ถ้าตั้งใจปฏิบัติธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาประทับอยู่ในตัวของทุกคน ท่านยังบอกอีกว่า ตัวของท่านเองเวลาไปไหน วันไหน นั่งสมาธิแล้วสบายๆ จะเห็นพระพุทธเจ้าใส ชัดเจน เหมือนทำด้วยแก้ว มานั่งอยู่กลางท้อง บางวันพูดกันได้ยิน บางวันก็ไม่ได้ยิน แล้วแต่ว่าสมาธิดีไหม ตอนนั้นอาตมาแย้งท่านไปข้างๆขู่ๆว่า พระพุทธเจ้าจะมาอยู่ในท้องได้อย่างไร หมอผ่าตัดคนไข้ไม่เห็นเคยเจอเลย ท่านก็ตอบว่ามันเป็นของละเอียด ให้ฝึกไปอีกหน่อย ก็จะเข้าใจเอง